เดี๋ยวทัวร์กรุงเทพจะได้เห็นแน่นอนนะคะบอสบิ๊กกับน้องเบสเขามี plan อยู่แต่ว่าไม่สามารถบอกได้แต่กระซิบได้เฉยๆว่ามี plan อยู่นะ อืม ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วต้องดูไปเรื่อยๆนะ
กลายเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซีค่ะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับต่างก็ลงเรือจิ้นกันหนักมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กธิติวุฒิวารุณกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนะคะต่างก็จับตามองกันที่สถานะความสัมพันธ์ของคู่นี้ค่ะต่างก็ลุ้นก็เชียร์นะคะให้คู่นี้เนี่ยเลื่อนขั้นจากคู่เพื่อนซีไปสู่คู่จริงค่ะเพราะว่าใดๆนะคะไม่ว่าคู่นี้เนี่ยจะทำอะไรเคมีเคใจมันช่างเข้ากันซะเหลือเกินละค่ะคุณผู้ชมคะโดยนี่ค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคนนะคะที่มาตอกย้ำในความน่ารักของคู่นี้นั่นก็คือทางด้านของแม่แซมนั่นเองค่ะโดยล่าสุดนี้นะคะทางด้านของแม่แซมเองค่ะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะบอกว่าเดี๋ยวทัวร์กรุงเทพเนี่ยก็จะได้เห็นบอสบิ๊กกับน้องเบสเขามี plan อยู่แต่ไม่สามารถบอกได้พร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแม่แซมนะคะก็บอกอีกด้วยค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันทุกวันวางแผนงานกันทำอันนั้นอันนี้คุยกันหนุ่งหนิงนะคะโอ้โหงานนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกค่ะว่าคุยกันไม่ต้องออกสื่อดูค่ะจะดีกว่าเพราะ เอฟ ซี เนี่ยจับจ้องเกินนะคะบางก็บอกค่ะว่าใจเย็นเด้อช่วงนี้เนี่ยน้องต้องโปรโมทละครที่จะออกก่อน เอฟ ซี ทั้งหลายน้องมีงานจะออนเร็วๆนี้พักก่อนจ้าน้องๆเขาก็สดใสอยู่ดีๆแท้ๆบางคนใจร้อนอยากให้เขาทำตามใจตัวเองเรื่องแบบนี้เนี่ยรีบร้อนไม่ได้นะคะบางก็บอกค่ะว่าเป็นคู่จิ้นทำงานด้วยกันน่ารักดีเป็นเพื่อนที่เข้าใจทำงานด้วยกันขยันทั้งสองคนรอติดตามผลงานค่ะบิ๊กเบสชอบมากให้น้องเบสเนี่ยออกคอนเสิร์ตบ่อยๆน้องร้องเพลงเพราะมากนะคะบางก็บอกค่ะว่าชอบแม่แซมแม่แซมเนี่ยพูดจาเพราะอ่อนหวานดีมากค่ะฟังแล้วรื่นหูฟังแล้วสบายหูบางก็บอกนะคะว่ารอเข้ากลุ่มปิดกทมค่ะรอเลยทัวร์กรุงเทพบางก็บอกนะคะว่าแค่นี้เนี่ยก็ใจฟูแล้วค่ะแม่แซมตอนนี้เนี่ยฉันรอแม่แซมไลฟ์อย่างเดียวเพราะช่วยฮีลใจเราขึ้นมาได้บีบีเท่านั้นรอเลยค่ะรอสองเต้าอยู่ด้วยกันมันช่างน่ารักฟินแหงจริงๆจ้าและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่างานนี้เนี่ยต่างคนต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างคู่เพื่อนซีนะคะอย่างทางด้านของสาวเบสรักวนีคำสิงห์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมโดยงานนี้นะคะทางด้านของแม่แซมเนี่ยจะออกมาพูดถึงทั้งคู่ได้น่ารักขนาดไหนเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวทัวร์กรุงเทพจะได้เห็นแน่นอนนะคะบอสบิ๊กกับน้องเบสเขามี plan อยู่แต่ว่าไม่สามารถบอกได้แต่กระซิบได้เฉยๆว่ามี plan อยู่นะ อืม ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วต้องดูไปเรื่อยๆนะเพราะว่าแต่ก็คุยกันทุกวันนะวางแผนงานคุยกันทำอันนั้นทำอันนี้กันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งก็ก็คุยกันอยู่ในรถนั่นแหละค่ะตอนเดินทาง